สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเมย์อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะเฮาก็สิมาฝากเนื้อฝากตัวฝากช่อง YouTube ใหม่นะคะ คือว่าตอนนี้นะคะน้องเมย์นะคะกำลังเฮ็ดช่อง YouTube นะคะ เป็นของตัวเองฝากติดตามผลงานเลยนะคะผลงานของเฮานะคะก็สิลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทีมงานของเฮานะคะก็สิมีน้องแอนนะคะ เป็นช่างตัดต่อแล้วก็น้องน้ำนะคะ เป็นช่างตัดต่อคือกันนะคะ แล้วก็มาติดตามผลงานของเฮานะคะ ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ติดตามช่องน้ำนะคะ ช่องของเฮากะน้องอ่าซอยน้องอีแบ้นะคะ ซอยน้องอีแบ้ <laughs> ฝากติดตามผลงานเลยนะคะ กสิมีคนหลายคนนะคะ ที่ถามว่าเฮาสิเฮ็ดช่อง YouTube เกี่ยวกับอีหยังนะคะกะช่อง YouTube ของเฮานี่สิเฮ็ดเกี่ยวกับประมาณว่าพาเที่ยวนะคะพากินแล้วก็พาแบบว่า เป็นบ้าเป็นบอแน่ สักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สิเป็นการแสดงของเฮานะคะ เป็นการแสดงของเฮาล้วนๆเลยค่ะ แล้วเฮามีความสามารถอีหยังนะคะเฮาก็สิเอาออกมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แล้วก็ทีมงานของเฮานะคะ เป็นทีมงานย่อมๆค่ะเพิ่งกำลังก่อโตกำลังสร้างขึ้นมาผู้ใดอยากสนับสนุนหรือว่าผู้ใดอยากจะแบบว่า เออ อ่ามีแนวคิดแนวทางอิหยังนะคะให้เฮานะคะก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ช่องของเฮากะซอยน้องอีแบ้นะคะ ซอยน้องอีแบ้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานนำเด้อค่ะ ถึงจะบ้าๆบอๆแน่นะคะกะเฮาก็ทำเต็มที่และก็ทำด้วยความสามารถของเฮาค่ะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook และ ไอ จี ของพวกเราได้นะคะ Facebook เอ็ม เอ วาย น้องเมย์นะคะ แล้วก็ Facebook น้องแอน Facebook น้องน้ำนะคะ หรือว่าจะไปติดตามที่ ไอ จี เข้าไปติดตามที่ช่อง YouTube เนาะซอยน้องอีแบ้นะคะ ของเราได้ค่ะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ